และอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยที่น่าจะเหมาะกับทุกคนในครอบครัว นั่นก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรครับ
ผมไมเคิลครับ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะพาคุณผู้ชมครับมากันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับผมแล้ววันนี้พวกเรานะครับก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับไฮไลท์ของสวนสัตว์แห่งนี้เลยนะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Africa Amazing
เย้เฮ้ยผมเคยดูครับพี่
ใช่
เป็นนี่ป่ะแบกิวป่ะแบกิวแม่สาวน้อย
feel นั้นเลยครับผมแม่สาวน้อยแม่สาวน้อย หรือว่าสำหรับคุณผู้ชมบางคนนะครับก็อาจจะเคยดูเทปของพี่นิวมาเรียบร้อยนะครับ ที่พาไปเที่ยวของทางด้าน South Africa นะครับก็จะได้ feeling ประมาณนั้นไหม
ครับผมถ้าอยากจะรู้ว่าเป็น feeling ประมาณไหนนะครับก็ตามพวกเรามาดูกันเลยครับ
ถ้าถามว่าในโปรแกรมของ Africa Amazing เนี่ยมีสัตว์อะไรเด่นๆบ้างเนี่ยพอจะตอบให้ผมได้ไหมครับ
ได้เลยครับก็ถ้าเกิดว่ามาโปรแกรม Africa Amazing นะครับมี5 star ครับห้ามพลาดเลย1ครับเมื่อกี้เจอกันไปเรียบร้อยแล้ว
ฮิปโป
ฮิปโปนะฮะ2ครับอยู่ด้านหลังผมนี่ป้ายขึ้นมาแล้วยีราฟสวรรณานั่นเองครับตัวที่3คืออะไรพี่
ตัวที่3นะครับก็คือสิงโตขาว
สิงโตขาว
สิงโตขาว
สิงโตขาวไม่พอครับแรดขาวด้วย
แรดขาว
ตามด้วยสัตว์น่ารักน่ารักครับกับ
ครับผม
ฟลามิงโก้
กระจิบกระจิบกระจิบ
นะครับห้ามพลาดเลยครับกับ5 star ของที่นี่ครับ ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
โอ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
วันนี้ครับโชคดีมากๆเลยนะครับพี่ไมเคิลที่เรากำลังเดินท่องเที่ยวอยู่นะครับได้ทราบข่าวมาว่าวันนี้ท่าน CEO มาเยี่ยมพวกเราด้วยนะฮะมาเยี่ยมที่สวนสัตว์แห่งนี้ครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพบท่านกันหน่อยดีกว่าครับไป
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีท่าน CEO ครับผม ผมเพชรนะครับ
ครับ
ครับผมไมเคิลครับ
ครับผมครับ
เห็นเหนื่อยๆครับเอาน้ำมาฝากครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
ครับผม
ครับผม
โอ้เอสชื่นใจเลยนะ
ครับผม
<laughs> ชื่นใจครับ
ครับเป็นไงครับมาเที่ยวสวนสัตว์
สนุกครับวันนี้ชอบมากเลยครับ
อ่า ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ไปที่
ลีเมอร์
ลีเมอ
ลิเมอร์
ลีเมอร์
ร์
อ๋อฮะไปที่เกาะลิเมอร์
ลีเมอร์ ครับ
ไปเกาะลีเม
ครับผม
ใช่ครับ
อร์มาครับรู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดมากที่สุดแล้วที่ผมเคยแบบมาที่สวนสัตว์เจ้าลีเมอร์นี่แหละคือแบบที่สุดแล้วครับ
ครับ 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 จริงๆเขาเป็นสัตว์อยู่ในอเมริกาใต้ นะอยู่ในมาดากัสการ์แต่ว่าเราเอามาอยู่ที่เกาะเนี่ยเราก็เลี้ยงเขาได้ภาพเสมือนจริงจริงๆเป็น signature ตัวหนึ่งของเขาเขียวเลยเขาเขียวเนี่ยฤดูที่น่าเที่ยวที่สุดเนี่ยคือช่วงปลายฝนต้นหนาวปลายฝนต้นหนาวเนี่ยอากาศจะดีมากเรามาชลบุรีเนี่ยเราเห็นแต่ถนนสุขุมวิทเรามองแต่ด้านขวา
อืม
ใช่ครับ
ที่เรามาก็คือทะเลเราไม่เคยมองด้านซ้ายจึงเรามีป่าที่สมบูรณ์มากนะฮะเขาเขียวเนี่ยเป็นพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีที่มีคาร์บอนเยอะที่สุดนะมีความบริสุทธิ์ของอากาศเนี่ยดีที่สุดอยู่บนเนี้ยนะฮะอยู่บนเขานะครับอันเนี้ย
อืม
ฮะเห็นไหมฮะว่าอากาศดีมาก
อากาศดีจริงครับ
ฮะ
นี่ครับ
ชอบมากเลยครับ
ครับ ฮะ
แล้วช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆด้วยนะครับ
ครับผม
ก็อยากจะให้เย็นแบบเนี้ยผมว่าตลอดทั้งปีเลยน่าจะยิ่งดี
จริงๆก็อยากให้เป็นอย่างนี้นะ
โหเป็น ครับ
ภารกิจขององค์การสวนสัตว์เนี่ยเรามีภารกิจใหญ่ๆอยู่ประมาณ5ภารกิจภารกิจแรกก็คือเรื่องของการอนุรักษ์วิจัยสัตว์หายากนะฮะโดยเฉพาะสัตว์ป่าอันที่2เป็นภารกิจในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ที่หลุดออกมาอยู่ในชุมชนอยู่ในต่างๆเนี่ยเป็นภารกิจที่เราต้องให้การดูแล อันที่3คือภารกิจในเรื่องของการอนุรักษ์วิจัยนะฮะสัตว์ป่าของประเทศไทยที่สูญพันธุ์หรือที่กำลังจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็ภารกิจที่สำคัญก็คือการวิจัยพัฒนาพันธุ์สัตว์ให้เป็นแหล่งการเรียนรู้กับประชาชนคนไทยทั่วไปนะฮะภารกิจสุดท้ายเนี่ยซึ่งจะเริ่มเป็นภารกิจที่เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะฮะการสรรหารายได้นอกงบประมาณที่รัฐบาลจะให้เงินอุดหนุนของเรา เรามีภารกิจในการดูแลสวนสัตว์ทั้งหมดตอนนี้สวนสัตว์ที่ถือว่าเป็นสวนสัตว์ใหญ่ที่สุดของเราตอนนี้คือสวนสัตว์เปิดของเขาเขียวที่จังหวัดชลบุรีสวนสัตว์ที่2เนี่ยรองจากเขาเขียวก็คือสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะฮะอันที่3ก็คือสวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมา4ก็คือสวนสัตว์ จังหวัดสงขลา5สวนสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีเราจะมีสวนสัตว์ที่เรากำลังสร้างใหม่ตอนนี้ได้ออกแบบแปลนไปละเป็นสวนสัตว์ที่ modern มากมีโมเดลของรูปแบบการเป็นสวนสัตว์ที่เป็นลักษณะของ biopark นะครับอยู่ที่คลอง6ปทุมธานี เราได้รับที่บริจาคจากล้นเกล้ารัชกาลที่10มาจำนวน300ไร่กับงบประมาณก้อนหนึ่งที่จะดำเนินการสร้างสวนสัตว์สวนสัตว์เนี้ยจะสมบูรณ์ 100% เนี่ยคือปี 2570 สวนสัตว์ขอนแก่นตอนนี้ที่อยากจะพูดเป็นที่สุดท้ายเพราะว่าเป็นโมเดลขององค์การสวนสัตว์เลยนะฮะคือเราต้องการให้คนมาเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเที่ยวชมสวนสวนสัตว์ขอนแก่นเนี่ยเป็นสวนสัตว์เดียวที่สามารถมาวันเดียวเที่ยวได้4สวน ที่อยู่ในภารกิจก็คือโคชนาจักร ที่จังหวัดสุรินทร์แต่ที่โคชนาจักรเนี่ยจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ดูแลช้างของพระสาวนีคือเดิมมันมีภาระอยู่ก็คือว่ามันจะมีช้างเร่ร่อนกับช้างตกงานเราก็จะมีสถานที่สำหรับดูแลเขาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ จริงๆเขาเขียวเนี่ยถือเป็น Academy ของ Zoom Thailand เลยของสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเลยจุดเด่นๆของเขาเขียวเนี่ยเป็นแหล่งที่สำคัญที่สุดในการผลิตบุคลากรในเรื่องของการที่จะออกไปดูแลเรื่องสวนสัตว์อันที่2เนี่ยเราเป็นแหล่งเรียนรู้ของสัตว์ที่เป็น signature เลยเนี่ยเรามี Elephant Learning Center อยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวแห่งนี้นะฮะเรามีการศึกษาพฤติกรรมของสัตว์อย่างช้างเนี่ยจริงๆสัตว์สิ่งที่ช้างชอบที่สุดเนี่ยคือการว่ายน้ำแต่การดำเนินงานของสวนสัตว์เนี่ยเราอยู่ภายใต้ความเป็นมาตรฐานสากลที่เราเรียกว่าเราอยู่ใน member ของ WAZA นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากนะฮะ ในโปรแกรม Amazing Africa เนี่ยมันเป็น signature เป็น star ตัวหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมากับสวนสัตว์เขาเขียวนะฮะ 100% เนี่ยใกล้เคียงกับทุ่งแอฟริกาในทวีปแอฟริกาทุกอย่างเลยนะฮะบรรยากาศเองก็ตามนะฮะสภาพของสัตว์ ความเป็นอยู่ของสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยเราให้ใกล้ชิดมากกับประชาชน แล้วก็ใกล้ชิดมากกับความเป็นธรรมชาติของแอฟริกาเลยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็น signature ซึ่งกำลังได้รับความนิยมมากๆจากประชาชน แล้วก็จากคนที่เข้ามาชมสวนมากเลยนะครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยและคนรักสัตว์นะฮะอยากให้เชิญชวนมาเที่ยวในองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะฮะเรามีของดีๆเรามีของใหม่ๆเรามีโมเดลใหม่ๆที่เกิดขึ้นในสวนสัตว์เนี่ยมากมายการมาเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยไม่จำเป็นต้องจำกัดเพศจำกัดวัยนะฮะจำกัดอายุทุกคนสามารถเข้ามาเที่ยวได้เรามาเรียนรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในธรรมชาติเราเข้าใจว่าทุกวันนี้คนอยากจะกลับสู่ธรรมชาติมากขึ้นเราอยากได้พ่อแม่บุญธรรมของสัตว์นะฮะในการที่จะมาตั้งชื่อสัตว์ก็ได้นะฮะมาเป็นคนที่จะเป็นคนผู้สนับสนุนอาหารกับสัตว์เราอยากได้การมีส่วนร่วมเราอยากได้การเข้ามามีความรักสัตว์ความเมตตากับสัตว์พวกนี้นะฮะมันเป็นอย่างหนึ่งที่จะบ่งบอกถึงเรื่องความสมบูรณ์ความอบอุ่นของชีวิตครอบครัวเราด้วยครับผม
ครับวันนี้พวกเราสองคนเพชรและไมเคิลนะครับก็ได้มาเที่ยวชมนะครับผมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับก็รู้สึกประทับใจมากหลาย ๆ อย่างนะครับได้ดูสัตว์หลาย ๆ อย่างที่ยังไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้สัมผัสนะครับโดยเฉพาะลีเมอร์เนาะ
อืม เออ
ลีเมอร์
น่ารักมากเลย
หางแหวนครับและมากกว่านั้นนะครับก็คือพวกเราก็ยังได้เจอกับ พี่แป๊ะนะครับซึ่งเป็น CEO ขององค์การสวนสัตว์เลยเนาะโอ้โหเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมาก
ใช่ ให้เกียรติมาคุยกับพวกเราด้วย
ครับผมให้ความรู้พวกเราหลาย ๆ อย่างครับผมแล้วก็ให้เราได้รู้ที่มาที่ไปประวัติของ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าประทับใจครับแล้วก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ยินดีมากครับที่พี่แปะมาพูดคุยกับพวกเราครับ
ครับผม
สำหรับแฟนรายการ The First Ultimate นะครับสามารถลุ้นรับบัตรเข้าชมสวนสัตว์ฟรีตลอดชีวิตได้นะครับตลอดชีวิตเลย
โอ้โห
เรียกว่าถ้าใครที่อยากจะได้นะครับติดตามได้ครับกับโครงการพ่อแม่บุญธรรมสัตว์นะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ทิปสั้น ๆ นะครับจะทำให้ผู้ชมนะครับมีความสุขนะครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ